ชื่อคุณซอนย่าค่ะอายุ 34 ปีค่ะ หน้าท้องแตกลายหลังมีน้องนะคะ ไม่มั่นใจในตัวเองที่จะใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าเริ่มแก่ตัวแล้ว อยากจะผ่าตัดหน้าท้องออกไปไม่ให้มีอีกค่ะ จากเพื่อนแนะนำมาค่ะ ตั้งแต่สมัยตัวเอง 20 แต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาช่วงตอนหลังนี้ตัดสินใจที่จะทำหน้าท้องก็เลยเข้ามา consult กับคุณหมอค่ะ วันนี้มาติดตามผลหลังตัดหน้าท้อง 3 เดือนค่ะ ตอนนี้ไม่เจ็บนะคะ ไม่มีอาการใดๆค่ะ ดีขึ้นคือหน้าท้องแตกลายลดลงไปค่อนข้างเยอะค่ะรู้สึกมั่นใจเวลาส่องกระจกดูตัวเอง หลังจากผ่าตัดก็ไม่ค่อยรู้สึกเจ็บนะคะ วันแรก 2 วันแรกก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ใครที่ตัดสินใจที่กำลังจะทำหน้าท้องนะคะ ขอให้ที่นี่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะโรงพยาบาลบริการดีค่ะ
Okay.
สะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ